มศว นั้นย่อมาจาก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยินมศว คือตึกนี่นะตึกสีขาวๆที่ผมมองให้ดูเนี่ยนะ มันจะอยู่ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ถนนเพชรบุรีนะตรงแยก แล้วในตึกนี้ก็คือตึกแกรมมี่นะ GMM แกรมมี่นะ ตึกที่พี่เบิร์ดเขาสังกัดอยู่นะครับ แล้วก็ ตึกอันนั้นคือตึกคิวเฮาส์นะครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณหน้ามศวนะครับ ตรงมีโรงพยาบาลจักษุรัตนินนะครับ แล้วก็จะมีตึกอโศกมนตรีนะครับ ถ้าเรา ตรงนี้ก็เป็นสตาร์บัคนะฮะ แล้วก็อันนี้ถนนอโศกมนตรีนะครับ ซ้ายมือ ตรง